สับไปหนึ่งตัว ตายโดนลุมแรม ของน็อตมาแล้วเว้ย ฮันเดอร์บอกกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
Gruesome twosome. One of your troops is under attack.
เหี้ยคนน็อตซื้อเกิดว่ะอ๋อไม่ใช่เขามีของลืมไปโอเคครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม HON ครับกับฮีโร่ Legionnaire นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีมกันนะครับ บนนะครับจะมีสวิตเบด ฟาร์มป่านะครับจะเป็น Legionnaire นะครับ ส่วนกลางเนี่ยก็จะเป็นโซลิเปอร์ครับ ส่วนล่างเนี่ยก็จะเป็น sup 2เลย ไม่ถือกับว่า sup จะเป็นบิดนะครับกับทันเดอร์2ตัวส่วนฝั่งเขาเนี่ยล่างนะครับจะเป็นโคนอสตัวเดียว ฟาร์มป่าจะเป็นพาราไซนะครับกลางก็จะเป็น เมดเบด บนจะเป็นฟินกับ อัมรานะครับวันนี้เราก็จะมาโฟกัสนี่ Legionnaire นะครับ แอคเนาะประมาณนั้นปักวานฟาร์มนะมันจะได้แบบ stack ทีได้2จุดนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะกอไปตอนที่บวกกันเลยแล้วกันนะคือฟาร์มมันฟาร์มรู้อยู่แล้วแหละว่าฟาร์มยังไงนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ฟาร์มอะไรพิเศษขนาดนั้น เนาะ ไปเรามาดู first blood กันบ้างครับ จังหวะนี้ แล้วคนนอนไม่ skill หนึ่งนะครับดูดิแล้วก็โดนทันเดอร์ skill หนึ่งเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็ตายไป แต่แรงนะทันเดอร์อัพ skill หนึ่งนำนะครับไม่ได้อัพ2แล้วก็ได้ไป first blood แบบง่ายๆเลย แล้วบนนะครับอามาลาจะตายนะส่วนแอคเนี่ย6แล้วด้วย skill 2ไป ulti แล้วน่าจะตายเลยมั้ง ulti ตายเลย เหลือฟินตัวเดียวครับไม่น่ารอดนะ ไม่รับหนึ่งไปด้วย ล่างตอนนี้ครับ พาราไซหลบป่าอยู่เจอทันเดอร์ยังไงก็เอาอยู่แล้วแหละ ไม่น่ารอด โอ้ย ครอบโดนด้วยแต่ก็ไม่น่าตายวะ โอ้ยไม่รอดว่ะ จังหวะเนี้ยตัดต้นไม้เลยเว้ยแต่มือเผลอคลิกออกไปโดนนะก็เลยออกมาข้างนอกเรียบร้อยเลย ตายแบบโง่ๆเลยจังหวะนี้ แล้วด้านบนสวิตเบดนะครับ เป็นตัวเดียวเอาปูไม่โดนสับไป เรียบร้อยไม่รอด แตก แล้วฟินตัวเดียวอยู่บนนะครับ แล้วมีนี่บิดมาด้วย ประเด็นคือยังไม่6ด้วยแหละ แตกไปนิ่มๆเดี๋ยวแอคเนี่ยต้องรอบิงนะครับถึงจะออกมาไม่มีบิงก็แทบจะทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวรอบิงได้เมื่อไหร่ก็รู้กันครับจังหวะนี้ ฟินเนี่ยไม่น่ารอด
เฮ้ยคือขี่ไล่คัก
เรียบร้อยส่วนอัมรานี่ อ่ะแล้วตอนนี้แอคเนี่ยได้บิงละได้พีเคละ มันจะไปเอากลางนะครับ โอ้โหโดน solo queue ไป ตอนนี้มุ่งตรงจะไปเอาโคนอนนะครับ ของเขาไม่มีหวานด้วย อาจจะมีโอกาสได้แต่คีไม่มีนะครับคีไม่มี คือถ้าคีไม่มีอะ skill 3มันจะไม่ทำงานไงโอกาสน้อยมากที่จะตาย
Behold my wicked brilliance!
แล้วตอนนี้ ล่าง แต่แอคไม่มี mana นะครับ ทำอะไรไม่ ได้
Behold my wicked brilliance!
ต้องหนีนะเพราะว่ามัน mana ไม่มี skill ได้ skill เดียวนะแต่คือยังไงก็ทำอะไรไม่ได้เผื่ออาจจะตายด้วยก็ได้หนีดีกว่านะแล้วจังหวะนี้4ตัวนะครับ เรา4เขา5นะมาดูดิ เป็นไงนี่ เติมบ้านเรา2ตัว เราแอคคอไป
Trick or treat.
เฮียเราเข้าครับ ได้ไหม ดีนะยังได้
Two kills.
ดีนะทีมซ้อนทันเมื่อกี้ ซ้อนไม่ทันนี่น่าจะรอดนะเนี่ยมันต้องกล้าเล่นเว้ย ถ้าแบบไม่กล้าเล่นไม่กล้าอะไรเลยอะมันก็ไม่สนุกนะแล้วประเด็นคือทีมแม่งต้องรู้เว้ยต้องตามไม่ใช่แบบเฮียเพื่อนเข้าแล้วแม่งยังไม่รู้เลยแล้วเรามีบานนะครับพาราไซต์ตัวเดียวนะ แล้วแอคบิงคอครับ เฮีย แล้วฮันเดอร์ ตาย โอ้โหเฮียพาราไซแม่งโคเด็กแล้วเว้ยแล้วล่าง โดนด้วยได้อยู่ พาราไซมาไม่เอาเว้ยพาราไซไม่กล้า แล้วก็โดนขอสอง โอ้ยเฮียโดนข้ออีก ตายไหมไม่รอด
Slap the troll.
เขา4ตัวนะครับ โหแต่แบบเฮีย โอ้ยไม่เห็นโคนอสเสียดาย อันติไอ เมดไปก็ไม่ตายนะครับ โหแม่งใกล้ตาย
A gruesome twosome.
4ตัว เฮียเลือดแบบทีนี้
Vengeance is mine.
อะเฮียตีไม่กี่ทีก็ตายอะโอ้โหน่าเสียดายนะครับถ้าฮันเดอร์มีอันติเนี่ยคือได้เก็บ3เลยมั้งเนี่ย พาราไซไม่น่าได้แต่ตัวอื่นเนี่ยได้นะแล้วสวิปเบสครับจะมาเอาฟินนะมันจะมีอันตินะครับแต่ว่าเอาไม่ได้
One of your crypts is under attack.
เพื่อนวาร์ปซ้อนน่าจะเมดวาร์ปซ้อนนะครับ ฟันหนีชื่อบัตรแรงกว่านั้นเนี่ย ไงเพื่อนรีบมาสอนอยู่ สับได้ปะ สับไม่ได้แล้วมานาหมด น่าจะรีบสับตั้งแต่แรกนะ ปลอดไซส์
One of your crypts is under attack.
มีอันตีนะแต่ไม่อันตีครับเสียดาย เก็บไปดีกว่า ไม่เบนไม่กล้าเข้านะครับ แหมเสียดายเหมือนกันนะเอาจริง
I live again. Behold my wicked brilliance!
มี double ด้วยเนี่ย
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
ถ้าเข้าเมื่อกี้อาจจะมีโอกาสได้นะสักตัวหนึ่ง เพราะว่าทีม skill หมดแล้วไง เรียบร้อยไป นิ่มๆ ส่วนล่าง เวลาเราคนนอนไม่ได้ขวานแล้วว่ะ เดี๋ยวอัปเดตของกันบ้างนะครับตอนนี้อัมบารานะได้แล้วบล็อกอันเดียวส่วนโคนอสเนี่ยได้ขวาน พาราไซเนี่ยโคเด็กเวล3ละส่วนเมดเนี่ยได้กันเวทใหญ่เอ้ยไม่ใช่กันเวทใหญ่ได้กันเวทเสื้อคลุมส่วนฟินเนี่ยยังไม่มีอะไรนะทันเดอร์ได้จากเกาะเจาะเวทเนี่ยเวล2แอคก็ได้บิงละ PK กับกระจกนะครับ ส่วนเซฟิเบตเนี่ยก็ได้พอๆกันกับโคนอสเลยฟานฟาร์มส่วนบิดอ่ะอันนี้ตั้งใจออกมาเลยเพราะว่าเอาไว้แบบกดพาราไซด้วยนะเวลามันสิ่งคีบอ่ะมันมีมือ
The Hellborn have
ฟาร์มส่วนโซลิปเปอร์เนี่ยได้กันเวทใหญ่นะ มันจะออกคาราฟ้าต่อปะ ไม่แน่ใจนะไม่รู้มาพาราไซ
Trick or treat or
ได้อยู่ได้อยู่
<laughs>
ส่วนกลางเมื่อกี้ก็ตัวเดียวนะไม่ต้องดูหรอก แล้ว เมดแม่งเอาว่ะ วิรอ skill โอ้โหถ้ารอ ulti โดนสวิตเบดด้วยนี่อาจจะ ได้นะเว้ยอาจจะแบบตายคู่เลยนะ
A Legion have destroyed a Hellborn belfry.
เรียกเลย 900 เอง โอ้ยไม่ตาย ที่ถ้า ulti โดนสวิตเบดด้วยนี่คือน่าจะตายนะจังหวะนี้พาราไซมาตัวเดียวนะ เห็นแล้วแหละมือฟาร์มกดไป
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
เรียบร้อย รอความตาย
It haunts me.
กลางตัวเดียว ไม่มี damage แต่ไม่รู้ได้ป่ะบิดไม่มี mana ด้วย ส่วนทีมเขานี่คือไม่ warp ซ้อนเลยนะ
Slaughter on, you fiend!
คนนอตอยู่ป้อมอยู่เลย
Stay dead, you fool!
เข้าฟินต่อวะ กระจกไอ้กระจกซีจะแตกละ แล้วก็แตกไป คนน้อยยังอยู่ป้อมอยู่เลย <laughs> ไม่ไปไหนเลย
The Hellborn have destroyed a Legion Belfry.
อุ้ย ไอ้เซฟเบดปั่นเฉยไอ้สับเฉย
The blood! The blood! <laughs>
อุ้ย 1,000
ปีนเข้ามันเลยสู
อุ้ยครอบ3เฮียสวยอยู่นะ
ห่วยมันแมนบอไอแอดแรกสองเลย
สับโอ้โห สับโดนตายเฮ้ยถ้าสับได้นี่มันคือตายแล้วนะเมื่อกี้ แต่มันจะดักแมป600เนี่ยสับได้เลยตายโอ้ยโดนตันก่อน เรียบร้อย มานาหมดนะ แม่เสียดาย
ซ้ำมึงนั่นบ่
จริงๆมันเกือบจะได้หลายช็อตแล้วแต่ว่าแบบ
ขี่ดา บักกูขี่เอ้ย
มันโดนตัดก่อนนะ
Remain.
เอาพาราไซนะครับเรียบร้อยเก็บไปหนึ่ง
Stay dead, you fool.
รอบิงรอบิง แต่อันนี้ไม่เห็นจริงใช่ไหมเนี่ย อ๋อ สับไป แล้วฟินโอ้โหหลุด
I live again.
สับไปกี่ตัวแล้ววะ2ตัวปะ โดนครอบ3คนอส ตับไป
Too soon, too soon.
เก็บ 2
Stay dead, you fool.
แล้วได้ไหม ไม่มี damage นะครับตัวเดียวเอาไม่ได้โอ้โหใช่พาราไซโคเด็กเวล5
หน้าเอาเลยกูดีนะ
ตายไป มาครับตอนนี้ไล่คิวอย่างเดียวครับไม่สนแล้ว ได้ไหม ได้แหละไม่น่ามีปัญหาหรอก แล้วก็สับไปไม่มีตายเกิดด้วยเรียบร้อยเลย <laughs> มารอแอควิ่งเข้ามาไม่โดนครับอันติโอ้ยวิ่งก่อน ได้ไหม ถ้าเดินเข้าไปอ่ะน่าจะเจออยู่นะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับ เชียร์แม่งเข้าอ่ะ ได้คิดอะไรวะเข้า แล้วก็เก็บไปอีก นี่มันคิดอะไรวะคิดอะไรอยู่พาราไซ จริงเรามีบานนะ โอ้ย กดเหตุเรามี2วานอ๋ออันนี้วานเขาวานเราอยู่ตรง นี้
One of your crypts is under attack.
โอ้ย skill หนึ่งไม่ทันนะเมื่อกี้ โดนใบก่อนบวกกลางครับรอบนี้บวกกลาง แต่ทีมเขาไม่ครบหรอกโอ้ย กด BKB ไป แต่ตัวเดียวเดียวไม่ได้หรอก เพื่อนมาแล้ว
I live again.
แล้วก็เรียบร้อยมานาหมด ได้เล่นไหม โอ้ยเฮีย1,600โคตรแรง
Trick or treat or murder.
ตอนนี้คนน้อยอะถ้าครอบอะอย่างน้อยได้แน่นอนนะตัวหนึ่งเพราะว่าเอาของแบบเงี้ยมาเลยแต่ว่าแลกกับความบางนะบางเฉียบโดนแอคคอตัวเดียวก็น่าจะตายแล้วมั้ง แล้วครอบ ตายแล้วซูเปอร์เบดอะไม่รอด แต่ไปเอาฟินข้างหลังครับ สับไปเรียบร้อย น่าจะได้เรียบร้อยสับ โอ้ยเชี่ยติด skill 3คนนอน
Your legend gruesome twosome. Stay dead, you fool.
ตอนนี้19ตัวตาย3นะครับ เดี๋ยวอัปเดตของกันบ้างดีกว่า เอามาลาตอนนี้นะครับได้เพิ่มมา3ชิ้นนะครับเป็น Blade Mail กับโลบ็อกและก็รถเกาะนะครับ ส่วนของน้องเนี่ยก็จะเป็นจอเกาะเลยนะขั้น3 Berserk ขวานฟาร์ม พาราไซเนี่ยจะเพิ่ม blink มานะครับ ก็ถือว่าเข้าออกง่ายส่วนเมนเนี่ยได้เป็นหมาน้ำแข็งนะฟอร์ดบูฟเพิ่มมาชิ้นเดียวส่วนฟินเนี่ยจะเกาะขั้น3แล้วก็ Berserk หน้ากากส่วนฝั่งของเรานะครับก็จะเป็นนี่ถ้าแอกนะก็ได้ Blade Mail มานะครับ BKB บิงราฟ้าไอคอนนะครับกระจกเกือบตันละของอีกนิดเดียวอีกชิ้นเดียวส่วนสวิตเบสนะครับก็วิงวอล์กใหญ่ แล้วก็ขวานฟาร์มนะแล้วก็มือฟาร์มอีก จริงมันตีคีพาราไซต์เดียวก็ตายแล้ว แต่แม่งออกมานะไม่รู้เพราะอะไรส่วนบิดก็ผ้าคลุมนะครับขั้น2แล้วก็มือฟาร์ม กับแจ๊สสเปียร์ใช่ป่าวะไอที่เพิ่มระยะนะครับ
The Hellborn.
ส่วนโซลิเปอร์เนี่ยก็คาราฟ้าม็อกกันเวทใหญ่นะ แล้วทันเดอร์นะครับ โอ้ยแรงนะเอาจริงแต่แม่งคนน้อยแม่งเด้งเลือดเต็มเลยเฮีย
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
มันแลกกับความ บางไงมันเลยแรงนะเพราะว่าเลือดคนน้อยแค่ 1,400เอง โอ้ยเกือบได้แล้วแม่งพุ่งหนีก่อน
To me. I live again. Oh, the savagery!
มาครับจังหวะนี้กดเทมาแล้ว แต่เจอพาราไซต์อยู่กลางไง แล้วก็ไม่รอดหรอก
Your
สับไปหนึ่งตัว ทีมเขาไม่ออกกันนะครับมันก็อย่างเงี้ยแหละ โคนอสดิเราคองคนเดียวนะ
I live again. Champion of Halloween!
เมย์ก็ฟาร์มอยู่บนนะไม่วาร์ปมา โคนอสก็เอาซะอย่างอะ <laughs> เฮีย บาแลกแตกแล้วมั้งโคนอส ฟินก็ซูมอย่างเดียวนะไม่กล้าเข้าไปยิง
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
โคนอสสักอย่างอะ เฮีย เมดว้ากลับมาแล้วครับเมดว้ากลับมาแล้ว แต่ก็เอาไม่ได้หรอก
Alas, Kongor has joined the restless dead. Haunted
เราแอคเข้า
has been
ตายโดนลุมแรม โคนอสมาแล้วเว้ย ฮันเดอร์บอกกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
Gruesome twosome. One of your crypts is under attack.
เหี้ยคนอสซื้อเกิดป่ะอ๋อไม่ใช่เขามีของลืมไป รอจังหวะรอจังหวะ แล้วพาราไซ ตาย แม่ซื้อเกิดมาแล้ว โอ้โห
Gruesome
เก็บไป2เก็บไป3
One of your crypts is under attack. Homicide. Stay dead, you fool. Only ghosts remain.
จริงๆมันนานแล้วไงมันก็เลยแค่3ตัวแล้วจริงๆได้มากกว่านี้นะ
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
สวิตเบดบอกนะครับออกเท่ากันมันกับเพื่อน <laughs> ส่วนทันเดอร์นะครับมันน่าดูนะครับ
A Legion haunted mansion
เพราะว่าแม่งตายตัวแรกตลอดนะครับ
has been destroyed.
ทันเดอร์เฮีย โดนคนออสเล็งตลอดนะครับเฮีย2ตาย14 นะ
A Legion haunted mansion
ส่วนแอ็กเราก็28ตาย 3 ก็สกอร์ประมาณนี้
has been destroyed.
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับจริงๆนะใครมีแมตช์อะไรที่น่าสนใจอะแปะมาได้นะครับ ผมจะได้เอาไปทำ